สวัสดีครับ yut panu ครับ ทำงานนะครับมื้อนี้ เก็บมังคุดคือเก่า แต่ว่ามื้อนี้มาสวนใหม่ ว่าสิมีอยู่สวนนี้ว่ามีอยู่สามสิบต้นบ่แม่นครับ เกือบตั้งห้าสิบต้น ซึ่งเขามาเก็บมือแรกครับมือ สวนนี่ มังคุดกับราคาลงเอาลงเอา ซุ่มงามๆใหญ่ๆเหลือโลละสี่สิบห้าสิบครับเดี๋ยวนี้ คนเก็บบ่รู้ว่าสิได้จักบาท ห้างสวนเจ็ดบาทเหลือห้าบาทแล้ว แต่สวนที่ผมเก็บอยู่นี่สองสวนก็ สิบบาทคือเก่าครับ สิขึ้นสิลงไปได้ก็ตามราคา นี่ซุ่มข้างอยู่ข้างล่างครับซุ่มเนี่ย นี่อยู่เครื่องข้างบนอีก อยู่นี่มีประมาณสิบสิบกว่าต้น อยู่ข้างบนทั้งเครื่องบนอีก มีต้นใหญ่ต้นหนึ่ง สวน ที่เก็บ ก็เจ้า สั่งงดก่อนครับเพราะราคามันถูกแห้ง ครับเขามาเก็บสวนไม้สวนนี่มาได้เขามือแรก ครับขึ้นไปเก็บเครื่อง กระล่างอย่างนี้แล้วแล้ว เก็บข้างล่างแล้วครับแถวนี้ ว่ามีสามสิบต้นอยู่ข้างล่างนี่มีอยู่สามสิบต้นครับ เครื่องอีก ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ ประมาณสามสี่สิบต้น รวมแล้วสวนนี้อยู่นาอยู่ประมาณ หกสิบหรือเจ็ดสิบต้นครับ แต่มันเป็นต้นน้อยมีต้นใหญ่อยู่บ่กี่ต้น โอ้ สองหน่วย ตาไก่ ครับเก็บข้างบนครับนี่ครับ ข้างล่างเรียบร้อยแล้ว สามสิบต้น ครับสามเข่งหน่อยเก็บข้างล่างเมื่อกี้นะฮะ เข่งกลางเข่งน้อย ครับเข้าป้านนี่ครับที่นี่ ครับเข้าป้านครับที่นี่ ต้นน้อย ครับปลาเทิง ต้นพอดีเก็บครับ ต้นตัดยอด มังคุดตัดยอดต้นเลยบ่สูง ปลาเทิงนี้ สามสิบ ประมาณสามสิบเจ็ดต้นสามสิบแปด รวมทั้งปลาไต่ปลานี่ ก็อยู่ ประมาณเกือบเจ็ดสิบต้นครับ ตาล ปลาไม้ ปลานี่ก็เจ้าก็เว้นไว้สองมือครับ แบบสุกบ้านเป็นได แล้วก็ดำ กับบ่ดกปานใดหรอกครับ แต่ก็พอดีพอได้เก็บอยู่ แต่ราคานี่จะลงกับลง เรื่องนี้ไม่รู้ว่าสิเหลือเท่าใดครับ ครับแบบนี้กัน ลงเหลืออยู่ห้าสิบบาทนะครับ มื้อนี้น่าสิอยู่สามสิบอีกลงอีกมั้งครับมื้อนี้ ร่วม คัดดำออกดำดอกออกก็ อยู่ประมาณลงสามสิบ ยี่สิบห้าบาทถึงสามสิบบาท กับต้นนี้พันธุ์สุกปันใด นี่เดี๋ยวเห็นหน่วยสองหน่วย พักเที่ยงกินเขาวแล้ว แม่น้องก็ว่าไปซื้อกับเขาอยู่ ขี้ข้านขี้ข้านเงี้ยเฮี้ยน มันก็บ่อยู่ไกลกับเฮี้ยนแล้วก็บ้านน่ะ ประมาณกิโลหนึ่ง ครับพักกินเขาแล้วครับ ฝนตกครับ ฝนตก เก็บให้แล้วอยู่ เหลืออยู่สองสามต้นที่ได้ขึ้น ฝนตกมากก่อน โอ้ฝนตกครับ เศร้าแล้วกำลังสิเศร้ากำลังลิ้นมา ก่อนเมฆก็ตั้งเข้ามาอีกแล้ว ครับเหลืออยู่สองแถวนี่เหลืออยู่สอง สามต้นนะครับแถวนี่ ท่านได้ขึ้นอยู่ฝนมากก่อน แล้วแล้วครับที่นี่ ขั้นมันฝนบ่ตกมากก็แล้วจะโดนแล้วครับ ก็บ่ายสองโมงกว่าแล้ว ครับครับขึ้นรถนะครับ เสร็จแล้วครับเอาขึ้นรถเรียบร้อยแล้ว หาหาเข่งน้อยครับมื้อนี้ บ่รู้ว่ามันสิได้เท่าโลเท่าใด <laughs> ก็มาขุดลงเรื่อยๆครับ ครับกลับแล้วครับนี่ครับ สวัสดีครับ